สาวเต่างอยดอกคอยไอเต่างอยดอกคอยไอเต่างอยดอกคอยไอเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มี เต่างอย
พี่น้องตอนนี้กำลังล่ำอยู่หน้าเวทีขออยู่หลังเวทีพี่น้องจ๋า สนุกสนาน ม่วนซื่นโฮแซ่พี่น้องมาคนข้างหลังก็หลายพี่น้องจ๋าเห็นบ่สนุกสนานมาม่วนนำกันไม่ยาวหน้าฮ้านพี่น้องเด้อ
ใจ ขอบคุณช่องอิสานวีซ่าด้วยนะจ๊ะ หากัน มือนั้น
พี่น้องตอนนี้จับรางวัลของสมนาคุณเด้อพี่น้องจ๋า
Zijn ze allemaal al naar huis?
แปดสองเจ็ด ถึงถึง
Dum, dum.
เครื่องต้มข่าไก่ต้มเป็นรอบอ่ะเนาะ
เราจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเพื่อ
ครับผม
เพื่อขาแดนจะได้แดนต่อนะคะ
อ่ะต่อครับ
จับหลายเทื่อแล้วบ่ถึกเบอร์หอยเทื่อพี่น้อง
ข้าวสารหนึ่งกระสอบ
กระสอบใหญ่ด้วย
ก็จะได้ข้าวสารนี่ล่ะ
รางวัลข้าวสารยาสมินเรส
เจ็ดห้าแปดครับข้าวสารหนึ่งกระสอบ
zevenhonderdachtenvijftig.
เกือบโอ้ยหาขวาพ้นกลัวมันถือ มาจากคนไหนที่ออกทางเอาเนี่ยเลย น่าภาคภูมิใจเนาะเอาไปเลยครับซีอิ๊วขาวกับน้ำปลา
Volgende. Een Thaise uh, curry's. Wat jullie vanavond gegeten hebben, dat zit in deze Dat is een curry voor, uh, eet, uh, voor een curry pasta.
อามาอย่าเร็วๆดีใจคือว่าดีใจได้เลยอาหารญี่ปุ่นไหม เออคือ
พี่ส้มคนสวย
ผู้โชคดีรับไปอาหารญี่ปุ่น
ผู้โชคดีค่ะ
สามถังด้วยกันครับวันนี้ อิ่มทั้งครอบครัว
En de volgende prijs, dat is een setje van vissaus en sojasaus. achthonderdvijfenvijftig.
เธอ เพื่อเป็นไออุ่นยามที่เหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบามาเอา เมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องชื่อชายจะถือดอกไม้ละมาให้สิยังขึ้นเมื่อครั้งละเฮานางคุยกันเคยเอาอ่อนตักละฟังพิลานนางจำได้ลืมลืมเราบอกสาก็เดินกันพอละวันนั้นไกลหัวใจพี่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์โลกิจของพี่สบายโลกิจละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอม
Philippines. You need to cook with, you need to use it, use this with your cooking water.
ฟิลิปปินส์มาเนี่ ย
Yeah, yeah. Seven hundred
ฟิลิปปินส์โอ้ว่าเป็นคนสารคามเหมือนกัน
อันนี้
เออ วันนี้ฝรั่งไม่ไปเยอะนะ เย็บเปลี่ยนมามั่วไปก็ได้
มาแล้วผู้โชคดี
เป็นของที่ระลึกนะครับอาจจะค่าไม่มากถือว่าเป็นของฝาก
Het is echt klein, kleine prijs, hè? Maar wij doen dat eigenlijk voor een gift aan jullie. Eh?
บอกเขาเลยเฮ็ดยังไงบอก
Ja.
บนเอาไปล่างนาเด้อเฮ็ดกับเขาเด้อ เอากะทิไปล่างนา
Dat is voor te koken, hè? Niet voor uw eigen lichaam te wassen, hè?
เออ
Hè?
โชคดีครับโอ้ไปฉลองในห้องมาแล้ว
ว้ายพี่ส้มทำไมจะไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอคะคุณพี่
เมื่อเลี้ยงไปฉลองที่ลานอุดรได้ใหญ่เด้อ เปิดเราจะหาขวดรถจะรางวัลขาย
ไม่ใช่
มาม่าสามถัง โอ้จะกินอิ่มหมดแล้วผู้เดียวเนี่ย คือว่าแล้วจะหกสองสาม
De volgende negenhonderdzeven.
เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเป็นเซ็ต ลูกเอ่อ sweet chili sauce and sauce ผัดไทยค่ะผัดไทยซอสคุณ
มาอีกแล้วครับผมอาหารญี่ปุ่นครับ
ทางค่ะ
สามถังครับ
แปดร้อยสามสิบเก้าอ่ะ achthonderdnegenendertig.
ไม่ต้องเสียใจครับใครไม่ได้ครับใจเย็นๆครับยังมีอีก ข้าวสารหนึ่งกระสอบ
Een zak jasmijnrijst.
อ่าสวยๆโอ้คนมีคุยได้บ้าง
มาเด้อพี่น้องบ่มีไผเต้นข่อยก็สิเต้นอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องจ้าอุตส่าห์เชิญมามีแต่คนขี้อายพี่น้องจ้า
โอ้โห วันนี้เจ้าของช่องอิสานวีซ่าก็มาครับ ถ่ายคลิปวิดีโอที่เราในบางทาง YouTube เด้อ ลมพัด เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ที่ศีลธรรม ผัวเขานั้นมันเล่าใจเอาพอดี เกิดมาหนอและในชาตินี้ไปหาลีอยู่ใส่ มาใจเรามาพบมาเจอ ยามผัวเผลอเราไปไปสิเป็นของเรา แอบมาผัวเขา นอนร้องไห้ทุกวัน
Een bon van een massage van vijftig euro.
นวดฟรีจักชั่วโมงครับ
ค่ะ
มันมือบ่เย่
De laatste, de laatste hoofdprijs van vijftig euro. achthonderdtwee.
เก้าศูนย์หก
Het nummer negenhonderdzes heeft een bon van vijftig euro gewonnen.
บ่ได้ดอกพี่น้อง
Een Thais massage, een Thais massage in Ottostraat. Die geeft een bon weg van vijftig euro.
ผู้สนับสนุนหลักครับผม นะได้ละเย่ผมนั่งหาแล้วจมตั้งแต่อันแรกผม
Komt uit Nederland, speciaal voor ons vanavond. achthonderdzesentachtig, nummer achthonderdzesentachtig.
แปดแปดหก มีไหมครับ
Win een eetbon van vijfentwintig euro.
มาครับมาครับโอ้โห
คนในครอบครัวแจก
เป็นทุนการศึกษานะครับ
We delen gewoon uit in de familie. <laughs> Alsjeblieft, veel plezier ermee.
จับฉลากแล้วได้รางวัลแล้วมาม่วนๆม่วนๆอาหารเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้าพี่น้องนี่นี่แม้แต่สาวๆสวยๆเลยนี่หายอายแล้วพี่น้องไฟมืดแล้วหายอายพี่น้องจ๋า
อ้อยอ้อยใจ ให้อายคิดมา เฮ้เฮ้เฮ้ สาวต้องคอยรอคอยอายต้องคอยรอคอยอายต้องคอยรอคอยอายเต้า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  เต้าน้อย เต้าน้อย เต้าน้อยเต้าเต้าเต้าน้อยไม่มีเสื่อมคลาย สาวต้องคอยรอคอยอายต้องคอยรอคอยอายต้องคอยรอคอยอายเต้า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  เต้าน้อย เต้าน้อย เต้าน้อยเต้าเต้าเต้าน้อยไม่มีเสื่อมคลาย อุ้ยเต้าน้อย เต้าน้อย เต้าน้อยเต้าเต้าเต้าน้อยอายจะไปใส่พี่ อีลีละเด้อไปสิเด้อ พัดตึง ตึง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  เยี่ยมเลย เฮ้ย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  เอามีหลายสไตล์เพลงครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสตริงลูกทุ่งหมอลำเพื่อชีวิตขอกันเข้ามาเลยนะเพื่อนยากกันไปครับผม เฮ้เฮ้เฮ้ จำไป ทำเลย สาว ก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้า
กลับแล้วเด้อพี่น้องกลับแล้ว
ย้อนผู้มาเป็นผู้สาวทำให้หักพังตำแก้วตำแก้วตำจองมาจูบไอ้ดอกแล้วมันก็เป็นลายตากินชาความทักความทักให้น้ำเมา
กลับแล้ว เมา เมาโคก โอเคได้ได้ของฝากบักหลายเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่ขาแล้วเจอกันเนาะ
โอเค
เจอกัน
เจอกัน
ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะพี่น้องเด้อ แล้วก็อ่าพี่ทิพย์มีของมาฝาก
มีของฝาก
พี่น้องจ๋าแล้วก็ลาคุณนิซี่ซี่ไปด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย